มามามา double ultimate อาร์วี
กูก็งงกับเด็บนะบางทีอะ ว่าทำไมถึงทำ skin นะ
โอ้
โอ
my god
้ ไม่ก็เอาอะไรดีเนี่ย นาคอลิกเตอร์ทาร่าเอาอะไรดีเนี่ย เออ
คอเสี่ยวเนี่ยนะจะดูดูอี้คอเสี่ยว
โอนค่ะ
ทาร่าได้แล้วกัน ทาร่ามันก็มีมันกดตอนขึ้นมาได้ป่าวะ
ได้นะกดก่อนต้อง
เออ
ได้กดออก
กดก่อน ต้องกดก่อน
ไม่ต้องกดหลังดิ ลงมาเสร็จปุ๊บค่อยกดเพิ่มเลือดดิ
มันจะติดเหรอวะ
สุดท้ายเลือดมันก็ ลดเรื่อยๆอยู่ดีกัน
ไม่ก็หมายถึงแบบถ้ามันเหลือเคียวแล้วเราก็ถ้าออกไฟปุ๊บก็ปรากฏอันติเพิ่มเลือดไงไม่ต้องกลับบ้าน
อืม
เฮ้ยทีมเรามีคอเสียวว่ะ
คอเสียมีเปล่าอะนะ
เฮ้ยต้นไม้ฝั่งเขาก็มีนะไอ้คอเสียว
เป็นเมนยังเป็นโลมั้ย
อ๋อ
กูดูดตุ๊บคอเสียวไอ้เหี้ย
ดูดจวบจ้าบเอลสูอันตีดิ คือมึงไม่มีทางโดนล้วงตายไอ้เหี้ยเอาจริง
ไม่ใช่ ขายตายคือศูนย์แค่นั้นแหละ นอกจากกูเล่นหาไอ้เหี้ย
ถ้ามึง ก็ถ้ามึงตายอันนี้ก็น่าจะ กุมขมับอยู่นะ
ต้องกูออกแล้วกูออกเคียววันแรกอะนะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอ คือมึงกะตายศูนย์เลยดิ
เออเล่นติ่มไว้ก่อนแล้วออกออกนี่กัน
ติ่มจ้าดใครล่างอ่ะ นี่คืออะไรออกลาง
โอ้โห
ออกลางห้าเพื่อเฮ้ย อีกแล้ว skin
แม่แม่เผื่อไก่
skin เตียวเซียนมัน bug อีกแล้วไอ้เหี้ย
เผื่อไก่ได้คิวไง ไก่ดึง
ดึงไม่โดน
ไปได้ไอ้เหี้ยเจอกัน
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้กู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 ได้ ไม่ตายฟิก
ปัง ไอ้เหี้ยโอ้ นี่คิวตะโกนดังมากเลยเพื่อนไม่ตายได้ไงวะ
นั่นน่ะสิอยากรู้ไหมไกลดึงมาเพื่อนดึงมาดึงมาดึงมาตัวอะไรก็ได้ดึงมา
ผิดหวัง
สักตัวสักตัวสักตัว
ตัวอะไรในพูดเมื่อกี้
ดึงดิ อาเลนนะ
อ่ะ
เฮ้ยแช่สวยฝากด้วยเพื่อนรอดึงรอดึงรอดึง
นิดแล้ว
รอดึงสวย คอมโบคอมจอย
พอเสียวแล้วเพื่อนไหม
คอเสี่ยวตรงกลางว่ะ
อืมคอเสียว
เอาไปด้วยแค่นั้น
คอเสียว
เอา กูมีอันติทาร่าอยู่เนี่ยเด้งเลือดตลอดเวลา
เอ้ ย
นาคอสงัดกูเฉย
อันติแอทริตอ้าวช่วยด้วย
เฮ้ยคอส
ไม่เน็ตเปล่าด้วยใช่ไหม
เมซ่า
เออ
ออกของเวทเลยวะล่ะงั้นน่ะออกของเวทเลยวะล่ะ
โอ้ยพูดขนาดนี้แล้วเนี่ย
ก็มาดิครับหมดกันหมดบันเทิงกูเหี้ยอะไร โอ้ยเพื่อนไปเฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god damage อะไรครับเนี่ยโอ้ย โอ้
มันมัน
แรงมาก
อืม
แล้วก็ติดทาร่าเพิ่มเลือดแง่ โอ้โหบอกเลยครับไม่ต้องกลับบ้านครับจังหวะนี้
อืม จำได้กูขอเสียวได้
โอ้
ไว้กรณีแบบไดป้อมไงแล้วแบบว่าเลือดไม่พอออกไงก็กด ulti ทาร่าเพื่อออกจากป้อมไงเพื่อนกูก็ไดป้อมแบบไม่ต้องกลัวอะไรมากขึ้นจริง ถ้าถามว่าถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ได้ ulti เด็กต้าวะก็แบบ
อืม บอสมาบอสบอสมามา
เฮ้ยคอเสียววะ เฮ้ย
คอเสียว
คอเสียววะ
ไอ้เหี้ยไอ้กายไอ้ เมื่อกี้กูเกรียนเมื่อกี้กูเกรียนไอ้นี่ได้ไอ้เหี้ยกูเกรียนอาเรนได้ไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
กดล่องหนมันกดเกาะไม่ได้ไอ้เหี้ย
<laughs>
แล้วแล้วทีนี้มันไปเกาะต้นไม้แทนไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยากเห็นภาพอ่ะเสียดายไม่ได้ดู
เมื่อกี้จนเอ้าไอ้ไก่โดนด่า
เอาแล
เป็นที่อะไรสโลม
้วมาคลั่งมาคลั่ง พวกกูฆ่าต้นไม้ไม่ได้แน่เลยวะ
ปัง
ดึงมาเพื่อนดึงมาให้หน่อยดึงมาให้หน่อย
สบิงจังเลย
ดึงมาให้หน่อย
ยิงดังโด
โอเค ดึงไม่โดน
แต่แต่เอ้าไอ้เหี้ยกระโปงค้าง
ไกอาร์ชแนลดึงไม่โดนเลย
ไม่ต้องมองแบบ
เหมือนกูตอนเล่นแก๊กเป๊ะ
อะไรบ้าง
ไม่ไป มันไม่ร้องไงวะ เกมกะเย็ดแม่
เฮ้ยเพื่อนกูไม่อยู่แล้วนะ
ช่วยด้วย ช่วยเด็กสาวด้วยช่วยเด็กสาวด้วยขอเสียเอาละ
เฮ้ย ต้องมาคอเสียวปะมาปะมีใครมาเปล่าไม่มี
ใช่
เออเฮ้ยตูเลนมาเพื่อนตูเลนมาอย่างน้อยก็มีตูเลน
อ๋อแร่เพื่อนแต่เมื่อกี้กูตาย
เฮ้ยเฮียอาทิตย์โอ้
อย่างเหี้ยเลย
my god โอ้ my god โอ้ my god
อ๋อต้นไม้ติดสีนี่เอาเหรอ
ใช่ต้องมาติดเลยเดียว กูโดน shutdown เลยขอร้องโดนอะไรวะเนี่ย
เยี่ยมเกินไปเปล่า
ไม่ทัน ฝั่งตรงข้ามมี warp สองอันเลยนะเว้ยทั้ง warp คอเสี่ยวกับ warp ลงมาแบบซีเนียล warp แบบซีเรียลกับ warp คอเสี่ยว
โอเควีวีล่าไปโน่นละ
ว้าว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  ว้าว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  flicker เนี่ยทำไมไม่ได้ ulti คีร่าวะ ไกด์ไปคอเสี่ยวข้างบนให้กูหน่อยดิ
เอาเลยเมดเมดเอ้าเอ้าเอ้าอืม
เฮ้ยเฮ้ยนาคอส อะไรวะเนี่ย
ทำที่อะไรมึงคิดว่ามึงคอเสียเป็นคนเดียวเหรอ
เฮ้ย ulti ซิว ulti ซิว อ้าว flick หมดเลย จบจัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาเรนมันจะเอากูเฮ้ยมันเอากูจริงอาเรนเอากูจริงเพื่อน
เพื่อนอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยล้าช็อตใหม่โอ้
อาเรนเอากูจริงเพื่อน
อืมอืม อืมอะไรกูยุ่งกับมึง ไม่โดดนะ
เฮ้ยเพื่อนทำไมพี่บังวะ ขอหนึ่งทีเน้นๆได้ปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโบทจะตาย
ทีเน้น
ulti สิว โอเคเพื่อนกูเก็บงานให้
โอ้
ๆอ่ะ
เออ
ว้าวว้าวว้าว
ตายได้จริงเพื่อนตายตอนที่ตาหมดสักที
ว้าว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  อุ้ย
ต้องมีเคียวก่อนเพื่อน
ไม่กดลงมาไม่ทันคำนวณ damage พลาดว่ะ
โอ้จบแล้ว
จบจัดเลยโอ้โหโชว์โง่จัดเลย
อีเป็นดึงดำใดเดาเลยฮะ
ไม่จริงๆทักษะคำนวณ damage
คำนวณ damage พลาดไปหน่อย
มันจำเป็นอยู่นะถ้าจะไประดับสูงก็ต้องควรให้เจมันเรียนรู้อยู่นะไอ้เหี้ย
ก็กดก็เอาแรงเนี้ยให้เจไปแรงสูงไงแล้วก็ให้เจไปกดแรงอีก
ดาร์กของเราถูกโจมตี
เนี่ย
โอ้เพื่อนพี่หวังวะ
ไอ้ไก่ไม่โดนได้เหรอ ไอ้เมื่อกี้มันไม่โดนได้ไงอ่ะ กูปั่นแม่นมากเลยนะเว้ย
เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย ตันสวยเพื่อน้
เอ ย
ยังรอดมึงยังรอดเพื่อน
เม็ด เม็ดสาวรอดตัว
เมดสาวออกของเวทจริงด้วยสัตว์เอ้ยไม่น่าท้าเลย
อย่าอย่าอย่า
โดนโดนโดนเพื่อน
โดนเห็นเนี่ย
กูปั่นแม่นมากเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย ตอนนั้นมันไม่โดนแน่วะ
มีใครมาอุ้ยอุ้ยนาคอสมา
ไปแล้วเหรอ
ดึมดำได้เนาะ
อุ้ย ซิล
รับมาได้นะ
เพื่อนเพื่อนวีล่าวีล่า
ไม่เป็นไรเพื่อน
โอเคไม่โดนเพื่อน
<laughs> ไม่เป็นไรเพื่อนกูมีอันติทาร่า
ดึงดำได้เนาะ
ดิงดังเดอะเบาเยกูมีอันติทาร่ากูไม่ตาย ถ้าเป็นปกติไม่มีอันติทาร่านะมึงเนี่ยกูแตกแล้วเนี่ย อยากชอบเลยว่ะ
มาเพื่อนหลังจากนี้โอกาสตายกูจะเท่ากับศูนย์ละไอ้เหี้ยมา
ทำไมอ่ะเอ้ย ขนาดนั้นเลย โอ้ย โอ้ย อะไรครับเนี่ย ต้นไม้เขาอะไรครับเนี่ย เป็นแค่ต้นไม้อยากหืออือกับราชาปีศาจอย่างนั้นเหรอเป็นแค่ต้นไม้อยู่นะ
ดึงดำได้ เอ้ย
ฮึ
ดึงดำได้เนาะ
ไกล
ดึงดังเดอะเบาเย่ไม่ได้เหี้ยแม่งตันไม่ติดโอ้ยตัวโคตร
โอ้ยไกล ระยะซูมไปหน่อย
อะไร
กาก
ซูมมาสั้นไปหน่อยอะ
ก็ไหน เม็ดสาวอย่ามัน
เฮ้ยโดนด้วย
โดนโดนเพื่อน
ขอแบบนัดเดียวตายได้ป่ะเพื่อนออกแต่เมียแบบนั้นได้ป่ะ ดึงมาเพื่อนไอ้ไกดึงมาเออ
เนี่ย
หายเลย
ไอ้ที่มันขัดขา
ตาย
มันขัดขากูจะดึงวีล่าไอ้นี่มันขัดขา
โอ้เพื่อนไม่โดนว่ะ
ไม่ถึงด้วยไอ้เหี้ยถึงกูยิงไปทางนั้นก็ไม่ถึง
กูชอบมันกูชอบมันกูชอบ
ไอ้เหี้ย
skin เตียวเซียน skin นี้วะ มันดูดำคล้ำดิ
เอาดิ
เฮ้ยเพื่อนมันเออโอ อันตีเด็กต้า
เอ้ยเอ้ย อ้าวโหเหี้ยมันติดเหี้ยมันกูกด skill ไม่ได้เหี้ยขอร้อง
โอ้ยกูขอร้องกูไม่โอ้ย
มันเก่งเหี้ยไม่ได้วะติดตันเหรอตันเหี้ยอะไรอะตันหน้าผมเข้าไปแล้ว
ได้ เม็ดสาวไม่อยู่
เอาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย มีล้านมีล้านอ๋อ
กูโดนสกัดดาวรุ่งไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูไม่มีอะไรแล้ว
กูโดนมีล้านนี่
ไม่ง ตัดไกลว่ากูตายเฉยเลยอุตส่าห์จะกูตายโอกาสตายเอาศูนย์เดี๋ยวกูออกดาบดอยอีกอันมาจบแค่นั้น
ดาบดอย เฮ้ยไหวไหมนะเฮ้ยไหวไหวไหวตัวเลนไหลหมดเออพ่อไหลหมด มูลาสกิ คาถาน้ำมังกรวารี สไนเปอร์สักใต้ไม่โดน
อ่าสุ่มทีนี้
โดนโอ้ว่ะเพื่อนกูโดน report อะไอ้เหี้ยถ้ามันโดนนะเมื่อกี้อะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งเวอร์จริงถ้าโดนมัน กูต้องเดาลายเดินถูกแบบเป๊ะๆเลยอะ
อ้าว คาถาน้ำมังกรวารีเนี่ยหว่า ดัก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 คนดักคน ดักคนดักคน โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้
ใครทำ
โอ้
ข้อเสียได้เลยนะ
โอ้
ไม่อยากจะออกมา
ใครกลับไหมใคร
ได้อยู่เพื่อน
ข้าจะ เลวร้ายนี่เอง
อ้าว
จบแล้วเพื่อน
หมดเฉย
มา
หมดเข่งนี้
เฮ้ยเหลือ เหลือนาครอส
ชื่อนี่อะไรอ่ะขายของวะ
อันตีสิว ตาย
แต่วีเพื่อนวีล่าคาร์บอเพื่อนมา
ไม่มี skill แล้วเพื่อน
เอามันออกมาเอง
อ้าว
อ๋อแล้วกูแทงป้อมอ๋อ
โอ้ย
เน็ตต่อแทงป้อมไม่ได้
ไม่มีคีปโอ้ย
เฮ้ยโดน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 
ไม่เพื่อนมันเกิดหมดแล้วเราจะแพ้ ถ้าเราไม่กลับตอนนี้
กูตีป้อมมาแล้วนะเพื่อนได้แค่นั้นแหละ
อืม
เอลีไม่ตีป้อม
เฮ้ย อาเลนมาว่ะ ตีป้อมไม่นัดจังดิ
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวกูซูมระยะไกลเพื่อน
วู้กูยังรอดขอร้องตีทาร่าเออทัน ว้าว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  ว้าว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  คลั่งไอ้เหี้ยวอขาดคลั่ง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย
ไกลมาช่วยเพื่อน
ก็ยังตีสิวไอ้เหี้ย
เน็ตสาวตายเน็ตสาวตายเอาเน็ต
มันอัน
เฮ้ย
สาว
ตีสิวเลย
กูตายเพื่อน
แล้วกูจะรอดยังไง อ่ะ จุบกูขนาดเนี้ยกูรอดไง แล้วมึงตายได้ไงเพื่อน
กูไม่รู้สิเมื่อกี้ก็กูตายได้ไงกูก็งงเหมือนกันโดนคีตีเหรอวะ
ถามจริง
ก็ติดที่อะไรตามวะกูยังงงเลย
กูไม่ได้มองด้วยมึงตายตรงไหนศพมึงอะ
ก็สักอยู่หน้าบ้านศัตรูอะแบบ
เฮ้ยอย่าบอกนะโดน มีพันนิดนี่มีพันนิดนี่โอเค มันมีพันนิดไม่ใช่
เอ้ยลืมดำดับเบิลดิ
กึมกรัมเดอะบราวเย่
เออบางทีก็ควรจำให้ได้นะว่าตัวเองมีอันตีเด็กใต้
โอ้ไม่โดนเหรอเพื่อน
โอ้เพื่อนกะเวลาผิดอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
หึกล่าวอะไรผิดวะ
เอ๊ะ
บอส มันยิงตอนที่แบบยัง ไม่อ้า
อ๋อ
เนี่ยไอ้เหี้ยตัวนี้เหมือนปกติเอลสูมันซูมเท่านี้วะหรือกูกูหลอนวะไอ้เหี้ย
หลอนเพื่อนกูว่ามันหลอนแหละ
ว่ามันไกลมากเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยมุมมองไอ้สัตว์
เฮ้ยมันจุบแล้วมันจุบแล้ว นัดหนึ่งเพื่อนสวยมาปะล่ะ มายืนนิ่งรอเลยกูยืนนิ่งรอเลยมาปะล่ะมาจริงมาหมดมาหมดเลย เอาไอ้นี่ ตลกตลก เคียว
มูนเพื่อนเคียวแตก ตาย
ตาย
เดี๋ยวกูซูมมานี่ให้แบบ
เป็นไงล่ะเพื่อนหมายืนนิ่ง
ลาวิวลาวิว
เฮ้ยเฮ้ยเกิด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 
ดึมดำเดอะเบลดี
อู้ วู้ฮู้กูรอดได้ไงเนี่ย
ตายโอ้โหสักโอ้เพื่อนไอ้เย็ดเข้
เย็ดโดเวียโดนเวียโดนลูกดาร์กตีตาย
แกกูแม่งโหดจัดเลย
<laughs> ยิวก่อนยิวก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมันจูบกูอีกแล้วอะไรเล่า เอ้ยอย่างรอด ตีบ้านจบเพื่อนก่อนที่กูจะตาย
ตี
วู้ฮู
ดำเดอะเบลดี
้ดิงดาวเจ้าเบาเย่
ไอ้ที่กูหลอนเหรอวะหรือว่าปกติกูกดซูมไม่เคยเจอ
หลอนหลอนกูกูว่ามึงหลอนนะเนี่ยกูว่ามึงหลอน
ไอ้บอสหล่อนี้
ดึงดังเดาเบาเย่ ตอน <coughs> ไอ้เหี้ยตานี้มาโคตรคลั่งเลยว่ะ
ตอนนั้นว่ามันกูขอไปกดในปกติแบบ
โอเค
ถ้าแม่แม่ขอไปลองในแคมป์ฝึกหน่อย
ไม่เป็นไรเพื่อนหมากูกูได้หมากูได้โชว์แล้วหมากูโคตรคลั่งเลย
กูงงนี้วะ กำลังหลอนที่เหี้ยอยู่ทุกอย่างวะ
เฮ้ยแบบนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูว่ากูได้คลิปแล้วล่ะ <laughs> ถึงแม้เขาจะออกแต่กูก็ตบเขาได้เหมือนเดิมไม่มีอะไร โอ้โหเพื่อนทำไมเราไม่ให้เตียวเซียนตายสักตัววะ เตียวเซียนตัวสามคนอื่นตายสี่
ทำไม อ๋อ
เฮ้ยเราจบสกอร์ได้ห้าสิบพอดีเป๊ะเลยว่ะ เดี๋ยวจัด โอเคโอเคได้คลิปได้คลิป
เปียว